นะครับก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับในแฟนเพจของเรานอกจากการไลฟ์สดข่าวตอนนี้อยู่นะครับเราก็มีการอัปเดตข้อมูลการพยากรณ์น้ำการพยากรณ์ฝนฟ้าอากาศต่างๆข่าวสารในเขตพื้นที่ภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยเราก็จะลงไปในแฟนเพจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถึงแม้ว่าในช่วงการไลฟ์สดเนี่ยเราจะไลฟ์สดแค่ชั่วโมงเดียวแต่ยังมีข่าวที่สามารถติดตามได้ตลอดในแฟนเพจของเรา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับได้มอบประกาศเกียรติคุณ คนที่รับราชการครบ 20 ปีให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมมอบโล่รางวัลและประกาศเกียรติคุณครับ ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับได้มอบประกาศเกียรติคุณกรณีรับราชการครบ 20 ปีให้แก่นายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับนายชัยทัศน์สุวรรณโพธิศรี จากมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระราชินูปถัมภ์พร้อมกับมอบเงินสนับสนุนกองทุนส่งเสริมสงเคราะห์พลเมืองดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี 2564 แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ซึ่งพร้อมกันนี้นะคะมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณสถานประกอบการต้นแบบค่ะในการนำส่งเงินสมทบภายในเวลากำหนดและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ทำประโยชน์ต่อสำนักงานประกันสังคมประจำปี 2564 มอบป้ายรับรองร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้า Q Restaurant ค่ะจำนวน 4 ร้านและมอบเกียรติบัตรกิจกรรมประกวดเรียงความบทกลอนเรื่องสั้นและภาพถ่ายทอดพระคุณของแม่เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 ในระดับจังหวัดค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับ
มีทั้งเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็ข้าราชการรวมไปถึงร้านอาหารต่างๆด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการที่จะแสดง
ค่ะ
ความขอบคุณนะครับแล้วก็คนที่ได้รับรางวัลไปเนี่ยก็จะเอาไปทำคุณประโยชน์ต่อสังคมของตนเองแล้วก็ถ้าเป็นนักเรียนก็จะไปตั้งใจเรียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง